ไอตัวเล็กโอ้โห เอา ลงไปน้ำทำไมอ่ะ เฮ้ย มันไม่เดินข้างบนอ่ะ โอ้ เอา เอาเลยตัวเล็กทำไงเนี่ย โดนพัดพอดี โอ้เก่งเว้ยพวกแกเนี่ย ไอตัวเล็กโอ้โห เอาอย่างเก่งเลย เออเว้ย แน่นอนเว้ย <laughs> แล้วจะตกปลายังไงล่ะทีนี้ <laughs> เออตัวเล็กน่ารักเชียว มาดูฮะตัดมาดูฝั่งนี้ฮะ <laughs> ไป เลิก กลับบ้าน ตามนั้นแหละ